น้องเต้น
สวัสดีค่ะ
อะไรครับวันนี้อะไรครับ
อะไรไม่รู้ ฮะ
วันนี้อะไรครับน้องเต้น
วันนี้วันเกิด หม่อม
นะครับเหมือน
หอยหม่อมอมหมอย
เดี๋ยวแล้วเหมือนสัมภเวสีกำลังแย่งชิงส่วนบุญส่วนกุศลอะไรสักอย่าง
โรงทาน
เอาละครับมีสมาชิกใครบ้างเอาคนแรกนะครับน้องต่ายเรด้าหัก
ไม่น่าเห็นแนะนำกูแล้วกูร้องไห้
ไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลยครับเนี่ย
เขินนะคะเขิน
หวยเขินอ่ะ
อันนี้เจ้าของวันเกิดนะครับ
นี่อย่าลืมคนนี้ด้วยคนนี้ก็เป็น
คนนี้ด้วย ไม่ใช่
แบบหาร
เราเป็นเจ้าภาพเราไม่เฉย
ใช่แบบเจ้าภาพร่วม
อ๋อ มากทายก
งานศพ Peem Towsajja
เอ้าไปพูดงั้นแล้วครับ อันนี้อาเปาห้อยหอยเหม็น
มอ
เป็นไงบ้างครับเราเอามาอธิบายอุปกรณ์การใช้ของเราบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ตะเกียบสำหรับ
หายตอนเยอะจังเลย
ตะเกียบสำหรับกินหมู
ครับ แล้วก็
ช้อนกินผัก
ช้อนกินหมู
ช้อนกินหมู
ช้อนกิน
ตอนกินฮอทดอก
นี่ช้อนกินฮอทดอกอยู่นี่
ปูอัดลูกชิ้น
นี่เป็นช้อนกินสำหรับอาหารแปรรูป
อ๋อ ก็คือเราเป็นผู้ดีใช่ไหมครับ
กูจะฟ้องน้องเนย
ถ่ายหน่อย
มึงใช้ทรัพยากรเปลืองนะ
นะครับอันนี้คือเราเป็นผู้ดีใช่ไหมครับเราจะสาธิตการอันนี้อ๋องอนี้สำหรับกินฮอทดอก
ไม่มีใครดูคลิปเนี้ย
ไม่ได้ดูอะ
มันก็งอทุกอันนะ
ยาวจัด
ยาวจัด